ต้องรอไม่ได้เลยเหรอ
ฟังก่อนเนาะแล้วทีนี้เขามีติดเคสเนาะเขาก็ไป
ติดเคสว่าอยากได้ตังค์ผมไม่เชื่อ ผมพี่ไม่ต้องมาเถียงผมเชื่อผมได้ รถ คนผมไม่เจ็บอยากให้ผมนอนโรงพยาบาลอย่างเดียวมันใจอ่ะใจหรือเปล่าล่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันมีอะไรมากหรือเปล่า
นี่หนูใจเย็นก็ประสานให้
ทำไมอ่ะคนเข็นไปอ่ะ ว่ามึงอ่ะ
ที่หนูไงหนูชื่อเวรเป
แล้วเขาว่ามึงอ่ะเสียหมามึงบอกปล่อยเขาเดินได้ไงมึงกับตัวมึงอ่ะจำหน้ามึงได้
พี่คะ ไม่มีน้ำใจหนูประสานให้เขามา
มึงข้องใจเลยมากเลยมาดิ
จ๋ายายขอร้อง
หนูจ๋ายายขอร้องนะคุณยายต้องมาช่วยปรามไรเดอร์คนนี้คุณผู้ชมฮะเขาไปโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับในกรุงเทพนี่เองเรื่องที่ทำไมอ่ะไม่มีพนักงานเวรเปลไปเข็นคนเจ็บเลยอ่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องชี้แจงว่าคุณคะเวรเปลน่าจะติดเคสผู้ป่วยรายอื่นอยู่แต่ไรเดอร์หัวร้อนไม่ฟังเลยคุณผู้ชมฮะขึ้นแล้วขึ้นเลยครับชี้หน้าด่าและท้าไปเจอข้างนอกด้วยนะทำให้ทีมแพทย์ทีมพยาบาลแล้วก็คนไข้รู้สึกหวาดกลัวในพฤติกรรมนี้ครับอันนี้เหตุเกิดเมื่อ5พฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนเกือบ3ทุ่มผู้ชายคนนี้อายุน่าจะสัก 35-40 ปีช่วงค่ำเมื่อวานครับนักข่าวไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้แถวราชบูรณะได้เจอกับผู้ช่วยพยาบาลสาวครับประจำห้องฉุกเฉินคุณพรนามสมมุตินะเอาคลิปหลักฐานมาร้องกับนักข่าวครับส่งให้นักข่าวช่วยนำเสนอหน่อยเถอะคุณพรเล่าแบบนี้ว่าหลังจากเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยเธอไปแจ้งความเมื่อวันที่7พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเธอไปโดนไรเดอร์ชี้หน้าด่าในห้องฉุกเฉินแล้วก็ขู่ทำร้ายร่างกายทั้งที่เธอก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลผู้หญิงอะสาเหตุคาดว่าไรเดอร์น่าจะไม่พอใจและคงเข้าใจผิดว่าไม่มีเวรเปลมาช่วยยกคนเจ็บ แม้ว่าเธอเองก็พยายามอธิบายแล้วว่าเจ้าหน้าที่น่าจะติดภารกิจผู้ป่วยรายอื่นอยู่น่าจะมีหลายรายเลยแหละแต่ฝั่งไรเดอร์ไม่ฟังเลยแล้วก็มาพูดหยาบๆคล้ายๆด่ากราดใส่เจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉินมาชี้หน้าใส่เธอด้วยนะแล้วบอกข้องใจใช่ป่ะทำงานที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวกูจะมาหาทุกวันเลยโอ้โหจนทำให้ตอนนี้เธอก็กลัวครับไม่กล้ามาทำงานกลัวจะโดนดักทำร้ายอย่างไรก็ตามเนี่ยตำรวจสน.ราชบูรณะบอกว่ารู้ตัวไรเดอร์หัวร้อนรายนี้แล้วตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินการแล้วครับส่วนถ้าไรเดอร์อยากชี้แจงในฝั่งของคุณเนี่ยก็เราเปิดพื้นที่ให้นะ
ต้องรอไม่ได้เลยเหรอ
ฟังก่อนเนาะแล้วทีนี้เขามีติดเคสเนาะเขาก็ไป
ติดเคสว่าอยากได้ตังค์ผมไม่เชื่อ
นะคะ
ผมพี่ไม่ต้องมาเถียงผมเชื่อผมได้ รถ คนผมไม่เจ็บอยากให้ผมนอนโรงพยาบาลอย่างเดียวมันใจอ่ะใจหรือเปล่าล่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันมีอะไรมากหรือเปล่า
นี่หนูใจเย็นก็ประสานให้
ทำไมอ่ะคนเข็นไปอ่ะ ว่ามึงอ่ะ
ที่หนูไงหนูชื่อเวรเป
แล้วเขาว่ามึงอ่ะเสียหมามึงบอกปล่อยเขาเดินได้ไงมึงกับตัวมึงอ่ะจำหน้ามึงได้
พี่คะ ไม่มีน้ำใจหนูประสานให้เขามา
มึงข้องใจเลยมากเลยมาดิ
จ๋ายายขอร้อง